ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีผ่านทื่อแล้วก็ช่องอีสานบ้านของเองเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ข้าวหัวซิงไข่ใบขีดตูดพี่น้องผมครบเครื่องเรื่องต้มเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นพริกแกงของผ่านทื่อพี่น้อง ผ่านทื่อสิมาเฮ็ดหยังสู้พี่สู้น้องกินมื้อนี้คิดว่า
ต้มอึ่ง
หืม
ต้มอึ่งได้มาโดนมือแล้วบ่ได้ต้มอยู่
ได้มาโดนมือแล้วว่าท่านได้ต้มอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เฮ็ดเส้นกันมาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับคลิปยามเบ็ดเฮา
นะน้ำฮ้อน
ส่วนผักเฮาสิใส่นี่บ้ามีไปบ้ามีเป็นลูกหาบเป็นลูกมือพี่น้องผมมื้อนี้ ใบม่อน ใบม่อนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นใบม่อนสุดๆละพี่น้องจังไดก็ต้องแซ่บแน่นอนพี่น้องมื้อนี้ เป็นใบม่อนกวางบักใหญ่พี่น้องผมแล้วก็บักก้านดำเนาะพี่น้องเนาะกะเพราก้านดำของเฮาแล้วก็ใบขีดตูด ใบขีดตูด คือสามสิ่งนี้นี่เป็นผักหอมที่แบบว่าสุดยอดความเลิศหรูอลังการพี่น้องผม โดยเฉพาะใบอันนี้เฮาสิเลือกใส่ใบม่อนพี่น้องผมมื้อนี้เฮาสิเลือกใส่ใบม่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผมหลังจากที่เราตากตำทำบากบ้าวมีลงคลิปไปแล้วเป็นจังได บ้าวมีปากบ่ออกเบิดคำสิเว้า มันก็ แต่ว่าเที่ยเดียวมันอาจสิฟุกก็ได้ผ่านทื่อแม่นบ่พี่น้องอย่าฝ่าไปว่าผ่านทื่อฝีมือคือว่าบ้ามีไปนำแล้วบ่หมานอย่าฝ่าไปคิดจังซั่นของหมู่นี้มันของหมู่นี้มันบ่แน่บ่นอนดอกพี่น้องผมปลามองเดียวกันมันอาจสิกินคนละมื้อก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดหลายอย่าไปไอ้นี่เข้าข้างบ้าวมีไว้พี่น้องผมเข้าข้างบ้าวมีเข้าข้างนี่ไว้นี่ เนาะครับเนาะ วินี้เพิ่นต้มน้ำอยู่ คือยิ้มเปื่อยๆพี่น้องผม ยิ้มเปื่อยๆเอาผู้ใดล่ะนี่พี่น้อง บ่มีผู้สาวจักเทียมีผู้สาวมาให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ
อ๋อลงกระติก
ขาวเปิ้นเวินพี่น้องผมกล้องดีกล้องดีคือคนผู้ดีเองเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้ อิหยัง
ขาหมู
อุ้ยต้มส้มขาหมูพี่น้องเอ้ย
ชิมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีขอซีมก่อนเดี๋ยวเฮาจังเว้าเลี้ยงไส้เบ็ดพี่น้องผมมันปวดหัวใจ มันสิสู่ต้มเอื้องคันมีต้มเอื้องมานี่มันพันด้อยค่าไปเลยดิล่ะลูกดิ แม่นบ่ผ่านทื่อ
นี่เหรอคือหวานด้วย
อืม
หวานจริงเหรอ
จักคำพี่น้องผมมาพี่น้อง สวดสวดกันทางไกลทางไกลในประเทศทางประเทศเคียงสูบน้ำรถอีแตกมีไว้ทำไมพี่น้องผมจัดมาเนาะพี่น้องเนาะถ่ายอยู่เด้อ ฮ้อน อืมที่เด็ดพี่น้องผมก็ว่าบ้านอยู่ เฮ็ดปลาหนาโปงน้ำกวดมันขึ้นมา
เอามันขึ้นมาก่อน
ครับผม มียักตัวอย่าง
หลายเด้อ
เป็นหยังเขาจังใส่ดินทรายไว้บอกเคล็ดลับพี่น้องเนี่ยผ่านเถอะ
มันจังไข่บ่ออกเลยมา
มันจังไข่บ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ
คันเขาขังใส่น้ำมันไข่ออกเลย
ให้เข้าใจกันตามนี้พี่น้องผม สุดยอดผ่านถือไปไต่มาเนาะพี่น้องอีหยังกับผ่านถือผ่านถือเย็นนี่พี่น้องเราเอาบ้ามีไปเปรียบเทียบแต่กับผ่านถือ ขวดมันเข้ามาพีก่อนผ่านถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีจังเสียนี่ ขวดมันเข้ามาพีก่อน บ้ามีเสียรูปหน้าปกสันเดียน อ่ะครับผม เรียบร้อยกันไปแล้วโอ้ยแต่อ่อนซ่อนพี่น้อง อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปมาหยัง อ้าวพี่น้องผม ให้ผ่านทื่อจัดการบาทนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน
เฮาควรสิไอ้นี่บ่
ลงน้ำ
เฮาควรสิมีมาตรการอ่าแก้แค้นกันบ่ผ่านทื่อเกี่ยวกับเลี้ยงไส้เบ็ดนี่
มาสร้างว่าเฮ็ดแนวใดฮะ
เฮ็ดแนวใดบ่าวกายบอกให้บ่าวมีไปใส่เอง
บ่ <laughs>
ไปใส่เองได้แต่ไปยาวน้ำเพิ่นย่างน้ำก้นเพิ่นซื่อๆเพิ่นยังบ่มานอยู่ แต่ว่าก็สิเอาเบ็ดบ้านทื่อไปอยู่ เดี๋ยวสิไปใส่ให้โลกตะลึงพี่น้อง โอ้ยอึ้งแม่ อันคำตกมือแรงไปเอาหน้าสถานีนี่เด้อข้อยสิเป็นผู้ไทย
หลาย หลายบ่
บู๊ยเอาสอบไปใส่เอา ไว้ถ้าปิ้งนี่เด้อไว้ถ้าปิ้งนี่เด้อนี่
จังวะ
อืม ซุ่มนี่เอาไว้ถ้าปิ้งนำ มันส้มเบิด ไอ้คุณก็สิไม่กินน้ำอยู่เด้ล่ะ
เออ
บู๊มีแต่อึ่งอย่างพี่น้อง
หลายอยู่
อืม
ไข่ที่มันน่ะ
ไข่พี่น้องไข่เต็มท้องผ่านทื่อรับประกันว่าไข่เต็มท้องแท้เนาะพี่น้องเนาะ ผ่านทื่อรับประกันว่าไข่เต็มท้องแท้พี่น้องเอ้ย
ไข่ไข่ไข่
ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมาเดือบดาวเดือบดาวขึ้นมาจังน้อยกับเขาปากคือเก่า ลงไป
นะล้างน้ำอีกก่อน
ครับผม เป็นภาพที่สวยสดงดงามพี่น้องเอามา
ล้างน้ำอีกก่อน
หึ นั่นเห็นบ่ออกละ อามคือไว้ก็คือเถอะ ผู้ใดว่าอึ้งสาบ่แม่นเด้อนี่ เฮาสิต้มเป็ดสู้น้อง สู้พี่สู้น้องกินแซ่บๆพี่น้องผมเฮีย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  นี่ละพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาสิมีขั้นตอนการลงหม้อลงแหกการกินการใดสู้พี่สู้น้องกินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ล้างมือก่อน ขั้นตอนแรกต้องล้างอึ่งให้สะอาดเนาะผ่านทื่อเนาะ
นั่นแหละ
ล้างอึ่งให้สะอาดก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างล้างเพราะว่าเฮาสิเอาลงเบิดตัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผ่านทื่อรับประกันว่าไข่คู่ตัวว่าซั่น รับรองได้กินอึ่งไข่อุ้ยไข่ไหมพี่น้อง มีแต่ตัวโพ่งๆพี่น้องผม บ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ซื่อเพื่อกันอยู่ซื่อๆเนี่ยแม่ล่ะ เอ๊ จับโชว์จักตัวพี่น้องผม อึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิต้มสู้กินแซ่บๆพี่น้องผม คือบ่ เอาพี่น้อง สิว่าว่ามีเป็นปอบอีกแล้วเขามาด่ากันอีก เดี๋ยวถ่ายจักครู่ครับผม ส่วนน้ำซุปหม้อน้ำฮ้อนเฮาข้างหัวใจไข่ใบขีดตูดพร้อมแล้วแล้วก็กำลังสีเดือดเนาะพี่น้องเนาะกำลังสีเดือดทานออกมาร้อนแรงแล้วพี่น้องผม ถ่ายจักครู่ครับ ส่วนทางนี้เฮ็ดหยังล่ะพานทือ
เนี่ยเบ็ด
โอ้ อันนี้เป็นเงี้ยเบ็ดเพิ่นพี่น้อง เป็นเงี้ยเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นกับปูน้อยนี่ล่ะที่ผ้าเฮาได้ไปยามกันหลายๆก็ได้พี่น้องผม เป็นกับปูน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใบอ่อนซ้อนตะใบม่อนนี่ละเย็นนี่ยอดมีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย ต้มสุดๆไปเลยพี่น้องผม พริกแกงเฮาลงไปแล้วที่เด็ดอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตำเครื่องแกงลงไปแล้วน้ำแดงจึงครึ่ง ตำเครื่องแกงลงไปแล้วน้ำแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ย ส่วนพี่อึ่งเฮาก็อยู่นี่บ้ามีสิมีพี่น้องสมาชิกเขาเตือนมาว่า อย่าเอาภาพที่มันบ่เป็นตาเบิ่งหรือว่าภาพเป็นตาย้านมาลงหลายว่าซั่นอ้าวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ จัดให้ครับ อันนี้เฮาก็เบิ่งความน่าฮักน่าชังของมันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งความน่าฮักน่าชังของมันไปก่อนหวายดองแดง ดองแดงอยู่พี่น้องเอ้ยอึ่งพี่น้องบัดประเดี๋ยวเฮาก็สิเอาลงหม้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับอึ่งเขาเอิ้นอึ่งหยังผ่านเถอะ
อย่าง
อึ่งยางเนาะพี่น้องเนาะเป็นอึ่งยาง เนี่ย เอ้า
โอ้อันนี้อึ่งเผา
อึ่งเผาก็มีบ่ยัง
นี่ดิ
ใช่ ไข่แม่นบ่
แม่นนะ
นี่พี่น้องใส่สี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 ่ท่านถึงโอ้มันอยู่สิอยู่ข้างนี่พี่น้องไข่ อืม นี่แหละ อ่ะก็ถึงขั้นตอนแล้วพี่น้องเอ้ย ภาพเสียงเนี่ยหาอย่างที่มันโหดร้ายก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งซะก่อน หันหันมาเบิ่งกล้องซะก่อนผู้เจ้า เอาหยอดลงไปแล้วพี่น้องบ้ามีบ่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะให้เบิ่งตา อึ่งพ่อพี่น้องผม ภาพอันใดที่มันโหดร้ายเฮาก็บ่เบิ่งล่ะ
แม่นนะ
อย่าห้องแม่เราไว้ <laughs> ตกใจ อ่ะ เรียบร้อยแล้วมันบ่ผ่านเทื่อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมเอามาทำความเข้าใจกันจักนิดจักน้อยพี่น้องผม จากที่เฮาเฮ็ดมันเป็นวิธีทางทำมาหากินของการต้มอึ่งสูตรต้มอึ่งกับแบบนี้แหละครับเพิ่นบ่ฆ่าให้ตายก่อนดอกพี่น้องเพียงแต่ว่า อันภาพใดเนื้อหาใดที่มันบ่ดีบ่งามกะ เฮาก็บ่ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตามที่พี่ที่น้องบอกมันตายแล้วอยู่ในหม้อแล้วจังซั่นจังซี่เฮาก็ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจช่องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าได้ลงได้ด่ากันมาเถาะ พุ่นเอาไฟบุกบุกปานนี้บ่บ่ตายบ่ให้มันหูไป เอาตายแล้วพี่น้องผม ตายคอรออยู่ในหม้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตายคอรออยู่ในหม้อแล้ว สุดยอดพี่น้องผมเดี๋ยวเราปิดหม้อปิดแหกไว้สักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ปิดหม้อปิดแหกไว้สักครู่เดี๋ยวก็ได้การพี่น้องผมขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้องผม อันนี้ผ่านเทื่อเด็ดไว้แล้วบ่ เด็ดไว้แล้วพี่น้อง เด็ดไว้แล้วใบม่อนเฮา
นี่ก็ใบอันนี้
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า โอ้เกินว่าท่านเบิดพี่น้องผม ต้มเกินว่าท่านสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะเอาได้เวลาเปิดหม้อเบิ่งกันดู แย้มชายจักหน่อยแวบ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 เบ้ยพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยผ่านถือว่าบ่ทันเปียพี่น้องผม บ่ทันเปียเนาะพี่น้องเนาะน้ำใกล้จะบกจะได้แล้วกำลังได้การพี่น้องเอ้ย ห้อมได้การเนาะพี่น้องเนาะให้น้ำบกน้ำได้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เราเฮาสิ กินกันแซ่บๆละบาดนี้ บกไว้จักหน่อยบกไว้จักหน่อยเดี๋ยวให้มันบกก่อน ผ่านทื่อบอกว่า ผ่านทื่อบอกว่าให้บ้าวมีซิมว่าซั่นพี่น้อง บ่ใส่อีกบ่ทัน
เออพอแล้ว
โอ้ยมันก็บ่ทันเปียเนาะ ให้ห้องโอ้ยซะเถอะพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่เด้อพี่น้องเด้ออึ่งเฮา เฮ้ย โอ้ยอย่าว่าบ้าวมีเด้อพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องอึ่งเฮาก็ได้อึ่งในหม้อเนาะพี่น้องเนาะอึ่งในหม้อ เป็นตัวจังสี สีเจเดอยู่พี่น้องเอ้ย สีเจเดอยู่ ซีมน้ำว่าซั่น โตนซีมบ่ทันได้เด้อพี่น้อง เอา มาลองซีมกันเบิ่งชุดแรกเนาะพี่น้องผม มันมันสิท่านเสียผ่านทื่ออย่างผ่านทื่อบ่ทันใส่อีหยังนะ บ่ทันใส่อีหยังพี่น้องมีแต่รสชาติของพริกแกง มีแต่รสชาติของพริกแกงขึ้นมาแต่ว่าข้าวบ่ข้าวพี่น้องผมบ่มีคำว่าข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคำว่าข้าวในหัวใจพี่น้องผม อ่ะ ให้มันเดือดไปก่อนน้ำน้อยๆพ่อพี่น้องผมให้น้ำน้อยๆพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถ่านลงไปอีก อ่ะพี่น้องผมได้การชุดนี้ ดับแล้วเขาก็เอาเลยเนาะพี่น้องผมเนาะ
ใส่เบิดนี่บ่ฮะ
ใส่หลายๆโลดครับบ้ามีมักใบม่อน
แม่นบ่
แท่น
พอก่อนเนาะ
แท่นคาของ กันซ่าได้
แม่นอยู่บ่
ห่วยเพิ่นว่านี่มันดีต้มเป็ด คือต้มยางใส่นี่ห่วยมันดีกว่าใส่ซ่าพุ่นนี่เพิ่นว่า
บ่
แม่นครับ
เดี๋ยวล้างน้ำก่อน น้ำเย็นกัน
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว อ่าว่างหันผ่านทื่อได้ใส่น้ำปลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสู้รสบ่ทันใส่แม่นบ่ สู้รส
ใส่ทีนึงแล้ว
ใส่อีกอยู่เด้อ
อ่ะเปิดแล้ว
แม่น
ใส่ผักเข้าไปก่อน
ใส่ใบม่อนเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่บ่หน่อยแม่นบ่ บ่หน่อย
ใส่อีกบ่
ใส่อีกแน่ใส่อีกแน่
มาใบม่อน
แม่น ต้มอึ่งใส่ใบม่อน ซอยลงเลยพานทื่อ ครับมันเฮาสดเฮาก็ได้สดใบม่อนนำน่ะนะ
ยุบลงหันที่บ่หลายปานใดดอกเนาะ
แม่นครับ บ้านให้น้ำอุจุบ่ต้องแบบน้ำอ่า บ่ต้องแบบบ่แม่นเอาแบบน้ำหลายน่ะนะ
แม่น
ครับเปื่อยน้ำพอดีสด เอา ถ้าให้เดือดพี่น้องผม
ใบกะเพราไว้ก่อนค่อยใส่
ผ่านทื่อก็ได้ เด็ดกะเพรากะเพราอยู่หลังบ้านยายเกาะนั่นเด้
มา
บักก้านดำพี่น้องผม เดี๋ยวเราเด็ดบักก้านดำใส่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด็ดบักก้านดำใส่
ก้าน ก้านแหล่ติ ใส่หลายๆสมันเผ็ดเนาะ
อืม ใส่ให้มันได้กลิ่นหอมนั่นล่ะผ่านทื่อ
จังว่า
เอาเดี๋ยวพี่น้องผม มีหยังอีกแน่ผ่านทื่อ
ใบขามใส่ใบขามแล้วบัด
สิได้ใส่ เดือดบุกๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวซิมก่อน
ใส่อย่างอื่นไป
แซ่บแล้ว
ใส่ใบขามลงไปพี่น้องบาดนี่ ใส่ใบขามแล้วปะ แล้วก็ใส่ใบม่อนแล้วฟาดโทเหลืออีหยังอีกบ่ทันได้ใส่อีกใบหนึงพี่น้องผมให้เดาพี่น้องผมว่าเป็นใบหยัง ก้านดำพี่น้องคนโคเล่ให้เข้ากันผ่านเถอะ หีดมันเฮาต้นหอมก็ใส่แล้วตัว
ได้แล้ว
บ่เห็นตัวเอื้องดีท่าเอือท่าพริกแน่
อืม แซ่บแล้วไป
แซ่บแล้วว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวมีบ่ทันซิมเปียอยู่พี่น้อง เปียอยู่เด้อครับเด้ออึ่งเฮาก็ได้ ถือว่าเปียว่าได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม เปียแล้ว นี่แหละพี่น้องผมต้มเป็ดอึ่งไข่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้อึ่งไข่ของแท้ ต้มเป็ดอึ่งไข่ของแท้พี่น้องเอ้ย เอา จังมาจัดนำกัน ใส่ใบม่อนใบขามพี่น้องผม น้ำอ่องตองพี่น้อง น้ำเป็นสีอ่องตองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่าวมีซีมก้อนบาทนี่ ซีมอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะต้มเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอาเบ้าตรงๆกับผ่านถือต้มเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องผม แซ่บแล้วพี่น้องมาบาทที่นี่ เอาผ่านถือเห็ด แซ่บแล้วเปี้ยแล้ว
พอดีแล้วเนาะ
ครับ โจกพี่น้อง
หม้อหนึงเลย
โจก หม้อหนึ่ง เทลงไป ซ้ำหนึ่งพี่น้องผม ต้มเอื้องใส่ซ้ำเนาะพี่น้องเนาะมันก็ได้เป็นซ้ำนั่นแหละ บ่แซ่บตายซะเลยบุนี่พี่น้องผมคันบ่แซ่บกล้าเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่แซ่บตายซะเลยบุนี่ อืม เอาดึงเอียงก็ขาดเบิดแล้วเปี้ยแล้วพี่น้องเอ้ยไป เอาใส่ผ้าใส่ใดเฮาไป เอาไปใส่ผ้าเถอะ เตียง ยกผ้าสู้พี่สู้น้องกิน อือ กดสวาซะ ต้มขาหมูพี่น้องบาดให้มาเปรียบเทียบกับต้มอึ่งแหน่มันมาสีเครื่องต้มอึ่งจังว่าบ่าวมีว่าเอามา คือบ่กินสวยไอ้ต้มขาหมูบ่าวมีว่า อันนี้พี่น้อง อ่ะ มา ภาพเสียงเนี่ยหาสั้นเนี่ยอย่าว่ากัน มันไข่หรือบ่ไข่บ่ฮู้ แต่ว่าบ่าวมีสิเฮ็ดมัน ในท้องมันบ่มีหยังหรอกล่ะบ่าวมีว่าโอ้ยเปียครับผ่านชื่อ เป็นตัวเลยพี่น้อง ตัวนี้ดีกว่า <laughs> ชัดๆเจนๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยำเข้าไปมันสิได้ค่ายพี่น้องเอ้ย หอมพ่อหู จะเป็นใครขึ้นไปแมงเมา เต็มของไอ้เนี่ย จะเป็นใครขึ้นเป็นแมงเมาพี่น้องผม น้ำตาม ต้มไปชั่วโมงหนึ่งพี่น้องผมกดเปื่อยเลย ใบม่อนใบคามมันเข้ากันอีดีเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บบ่
เอาใบม่อนก่อนแซ่บครับแซ่บ มาเด้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่หยังพ่อใหญ่ตรงบ่
ไปโป่ง
ใบม่อนพี่น้องพ่อใหญ่โป่งเด้อครับเด้อ คำนี้ให้พ่อใหญ่โป่งพัก อืม บ้านคือว่าพ่อใหญ่โป่งไปเอฟซีเหนียวเนี่ย
โอ้
เบิ่งทุกคลิปว่าซั่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
เบิดโดเลยเบิดโดเลยผ่านเด้อ
มันห่อนเด้
ก็ยังว่าลวกปากบ้ามีอยู่นี่จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวสดได้แต่น้ำก่อน อืมแซ่บอยู่นะเว้ย
อืม นี่ในช่องขับคนเดียวนี่
แม่นเนาะ
แก้วกลับมาเพิ่มจ้ะพี่น้องบ้ามีมักเป็นตัวสิเป็นแมงเมา อยู่ในท้องมันคือหยังบ้ามีบ่สนใจพี่น้องผม นี่อีกตัวหนึ่ง
บ่แม่นดอกเพราะว่าค้างไว้โดนแล้ว
ต่อให้เป็นแมงเมาบ้ามีก็กินเด้อพี่น้องเด้อ กินเป็นตัวโลดพี่น้องผม เฮาต้องกินเป็นตัวพี่น้อง
พูดแล้ว
งาบงาบพี่น้องผม
ฮ้อนบ่
ครับ กินฮอดขี้ฮอดแมงเมาพี่น้อง เปี้ยร้ายกันหลอนลูกได้ของผ่านทื่อ
เดี๋ยวถ่ายกินก่อน
ปลานั่นละว่าใคร
ไข่เยอะ โอ้ต้มอึ่งแซ่บกว่านี้อีหลีว่ะ
โอ้ยก็แซ่บกว่าเนาะสิไปลงอีหยังตัวมันเนี่ย
<laughs>
เจียว มาพี่น้องผม เครื่องเครื่องทางไกลทางไกลนี่ไปอืมผม ทางไกลทางไกลนี่ไปต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาหยามมากินมาแซ่บมานวลกันเนาะพี่น้องเนาะครับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตัวนี้มาเปียดีแท้นี่ เอาเบิดตัวเลยบ่พี่น้องนี่
โอ้ยฝุ่นแล้ว
เป็นตัวตัวเลย <laughs> มันบ่โหดปวดบ่ผ่านทื่อ
มันตอนบ่ฮ้อน เราฮ้อนคือเรามันก่อนนี่ก็ได้
เอา ผ่านทื่อจัดให้พี่น้องจักคำ
ต้นน้ำพร้อมกัน
ครับเอาพอเย็บปวงเด้อ ผ่านทื่อจัดให้พอเย็บปวงครับคำนี่
อืม
จับปะ
ครับ
ตัวนี้บ่คือเว้ยตัวไม่ซะปสิว่าบ้าวมีคือหมดเนี่ยตัวนี้แห้งโหดบาดผ่านทื่อ สี่เจเดียอยู่พี่น้องเลย ดากแหลมจีกวีกอยู่ว่ะ เอามา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจัดให้คำสุดท้ายครับต้มอึ่งตัวนี้ล่ะพี่น้องมา พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อพี่น้องเด้อกับบ่าวมีผ่านถือเหมือนเดิมคือเก่า ลุย ข้อข้อ
ฮ้อนแล้วเนาะ
เขาเลยกินขี้กินแมงเมากินอหย่างไปความมัน กินกันยำเยี่ยง
<laughs> แม่นอยู่บ่ <laughs> บ่บ่มีหยังเมาหรอก
อืมว่าขี้มันเหม็นอยู่
ไปลองเบิ่งกันนะ ฮ้อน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  มันฮ้อนอยู่